ก่อนครับ
ตอนมีอะไรมาฝากคุณลุงคุณ
ยิ้มขนาดบ๊ายบาย
ก่อนครับ
ป้าที่นี่คร
ยังยิ้มดูบ๊ายบายยังยิ้มัลุงข้างหน้า
บ
ตาเข้ามองเห็นไกล
บ๊ายบายยังยิ้มอ่ะ
มังกรมังกรครับ โอ้โหมีอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
ของฝากค่ะคุณย่านก
มีอะไรเยอะแยะเลย
โอ้
อุ๊ยตะกล้องตะกล้องชนกัน
คนกันละ
มีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้
เอาของฝากมาฝากย่านกค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ฝากย่าทิพย์ด้วย
โอ้เยอะแยะเลย
ฝากอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ย
เขาไปขายต่อได้ไหม
เพราะว่า ได้ค่ะคุณปู่
<laughs>
แม่ย่านกกับย่าทิพย์อะ คุยกันเรื่อยเลย บอกว่ามาที่นี่อ่ะไม่ต้องเอาอะไรมาฝาก เอาแค่เนี่ย สองคนมาก็ชื่นใจแล้วเพราะว่า เอามามันก็เยอะแยะมากมาย กระชงกาเช้านู่นนี่นั่นน่ะปีใหม่สงกรานต์นะมันเต็มไปหมด ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาอะไรมา แต่นี่เยอะๆอย่างนี้ต้องเอามาฝากใครบ้างเนี่ย
ของฝากจาก ของฝากจากที่ไหนครับเนี่ย
ของฝากจากอำนาจเจริญค่ะ เอามาฝากคุณย่านกกับคุณย่าทิพย์แต่แต่ว่ามีหลายตัวก็เลยจะ ฝากมอบให้กับเพื่อนร่วมงานย่านกด้วยค่ะ
โอ้โห
มีหลายหลายลายแล้วก็หลายไซส์
หลายลายหลายไซส์ด้วย
อันนี้
นี่ค่ะ
แต่วันนี้ตั้งใจอยากจะให้มอบให้น้องตูมตามก่อนที่เป็นเด็กดี
อ้าวเรียกตุมตามมาเลยคุณน้อยไปเรียกตุมตามมาเลย
อ่าตูมตาม นี่
ให้ตุมตามเลือกเอาจะเอาสีอะไร
ตุ้มตาม
ตุมตาม
ตามมาเลือก่เพื่อนหน่อยย่านก
นี นี่สวยงามสวยงามค่ะนี่
ไปนิดนึง
ตอนแรกตั้งใจว่าจะจะเปิดตอนสิ้นเดือนเพราะรู้ว่าย่านกอ่าอ่าให้เงินเดือนพี่ๆเงินเดือนออกทุกๆครึ่งเดือน
เงินเดือนออก
คนก็จะมาครบ
ใช่
ค่ะแต่ว่าพอดีว่าวันก่อนได้ได้เคลียร์เสื้อผ้าตัวเองเข้าตู้แล้วก็
จะมาครบ <laughs>
มาเจอลังนี้พอดีก็เลยเปิดเลยละกัน
เปิดเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจ่ายวันสิ้นเดือนเพราะเขาอยู่ครบก็อีกสามวันเอง
ครับ
ใช่ถ้าเกิดว่า อ่ามาให้ตอนนี้เพราะว่าพี่เขาอยู่หลายหน้างานนะคะอาจจะแบบว่าต้องไปหลายๆหน้างานถ้าวันมอบเงินเดือนจะได้ครบกัน
ใช่ ค่ะ พร้อมกัน พร้อมกันหมด
ตูมตามมาแล้ว
ตาม
อ่ะตูมตามตูมตาม
ฮะ
ตามเอาสีไหนลูก
ไหนชอบชอบลายไหน
ชอบสีไหนคะ
มีสี่ลาย
ตูมตามได้รางวัลก่อนคนทุกคนจะอิจฉาตูมตาม
ตามเอาสีไหนคะ
สีดำ
สีดำก็ได้เอารับมอบรับมอบรับมอบ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ก่อนนะ ไซส์ไซส์น่าจะได้อยู่นะ
เอาอาเมมอบขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
พอดีไหมสอง เอ็กซ์ แอล คุณตาม
สอง เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ครับ
ใส่ได้ใส่ได้
ไหนลองลองลองทาบให้ดูหน่อย
เออ
ลองลองสวมไปเลยไหม
ทำหน้าอกให้ดู
ใส่เลยตามใส่ไปอวดแล้วเดิน
ใส่เลยใส่เลย
อ่า
ทั่วเลย
นะคะ
ตามใส่เลยสวมเลย นี่
เออหล่อเลย
ตามได้คนแรกเลยเนี่ย
สวมสวมแล้วไปอวดปู่รุดก่อนนะอันดับแรก
เดี๋ยวปู่รุดบอกเอามาจากไหน
บอกว่า ปูริศปู่รุดก็ไม่มีไม่มีข้อยกเว้นรอรับวันเดียว
<laughs>
สิทธิพิเศษ
นะ
เออหล่อเลยหล่อเล
เออ
พอดีเลย
ย
นี่
พอดีเลย โอเคเลยลูกใส่ทำงานเลยวันนี้นาคาบุรีเจาะเข็ม
มีเป๊ะ
จะมุดน้ำเจอ
แผนกใหม่
เจอบ่อน้ำเลยรุ่นนี้
เนี่ย ป้าน้อยยังไม่ได้เลย
เจาะเจอบ่อน้ำเลย
เจอ เจอรังพญานาคเลย
เจอเมืองบาดาลเลยนะลูกเจาะวันนี้นะ
เจอบ่อน้ำมันด้วยเลยลูก
มอบ มอบไม่ถูกคน ถูกถูกมือเจาะ
ถูกมือเจาะพอดีเลย
เจาะพอดีเลย โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
เกล
โอเคนะครับ
มองปู่แล้ว
มองแต่ปูนั่นแหละ
เ
เออ
ยานกจะเอาสีแดง
ข้อยกเว้นก็ไม่มีมั้ง
เอาไว้วันเงินเดือนออก ไหนคะสีโอน้อย
นี่โอ้ยมิเกลนั่งครั้งแรกนะเนี่ย
ใช่ นั่งครั้งแรกเลยมาเอามังกรมานั่งด้วย
วีโอ
ดีโอนั่งหันหน้า
อ่าได้
ได้ประชุม
เข้าหากัน
ได้นั่งพักแล้ว
มีประชุมด่วน
มีประชุม
รองประธาน
จับมือกันจับมือกันหน่อยฮัลโหล
กับประธานโดนประธานเรียกประชุม เมื่อวานไม่มาประชุมมิเกลไม่มาประชุม
มาประชุมจับมือกันหน่อยค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะเอามิเกลก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมิเกล ยิ้มใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ
สู้ครับ
เออ
ประธานจ่ายงานแบบนี้ประธาน
ประธานมังกรจ่ายงานหน่อยวันนี้สั่งงานให้ปูพรม ไปเอาช่อไฟสองช่อ ให้พ่อเน่งคุมงานเจาะเข็มรั้วตรงนี้
โอ้
รู้ไหมคะ รู้ไหมคะ <laughs>
อืม
เอฟซี บอกว่าพ่อเน่งไม่ช่วยงานเลยพ่อพ่อเน่งอยู่ฝ่ายขายค่ะฝ่ายขายไม่ต้องไปหน้างานฝ่ายขายก็ยุค
<laughs>
social network ค่ะ
ครับ
ยุคยุคโซเชียลเดี๋ยวนี้ก็ขายกันทางระบบนะ ระบบสายอากาศเหมือนที่ย่านกบอกสหายสายอากาศนั่นแหละ
ต้องบอกว่าพ่อหนึ่งเป็นพนักงานขับรถ ปู่พรมก็เป็นพนักงานขับรถ
<laughs>
ให้มังกรมิเกล พ่อหนึ่งเป็นพนักงานขับรถประธาน กับรองประธาน
ให้ให้
เกลยิ้มใหญ่
ให้พ่อเหน่งแม่เมย์อยู่หน้างานนี้ค่ะรอรับแขก
ยิ้มใหญ่เลย
ส่วนย่านกอยู่ฝ่ายซื้อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ฝ่ายตกแต่ง ปู่คมฝ่ายพนักงานฝ่ายพลขับ <laughs> พลขอ
พอลขอ
คนละขับ
<laughs> แม่เมย์ก็มีหน้าที่ดูแล ซี อี โอ
<laughs> มีหน้าที่ปฏิบัติซีอีโอ
ถ้าดูแลไม่ดีจะตกงาน
ค่ะ ครับ
มองหน้า
มองเลย
เข้าใจไหมเลย
เข้าใจไหมเข้าใจค่ะ
มังกรถูกใจ
เข้าใจครับผม
ซี อี โอ นั่งอยู่บ้านก็มีลูกค้าจองมาทางโซเชียลแล้วหนึ่งรายรายที่สองจะตามมาติดๆแล้วค่ะ
อ่าอ่าทุกค้าก่อนลูกค้าก่อน
ขอบคุณครับก่อนเนี่ย
ขอบคุณค่
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
ะ
บ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแบบใหม่พัชรีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอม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 นิ้วตัวเอง
แลบลิ้นแลบลิ้น
แล้วดีให้ปู
แลบลิ้นให้ตู่
ปูอยากเห็น
ดอกไม้จะเกิดแล้ว
แลบลิ้นให้ตู่
เขาเขาจะคันเหงือกเขาอะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยจะจะดุนเอาลิ้นดุนเหงือก
เขาจะกินข้าวแล้ว
พ่อพ่อลิมาค่ะ
ได้ที่นั่งแล้ว
นิรันดร์อะ เขาคลอดออกมาเขามีฟันมาสองซี่เลยค่ะ
โอ้
มีฟันมาเลยค่ะ
แคลเซียมเยอะ
แคลเซียมดี
ใช่ค่ะ ไปครบแล้ว เอาแต่เงินมาเยอะๆ ให้มังกรมิเกล มังกรมิเกลเปิดบูธได้เปิดบูธอีดอีดอีดสิลูก อุ้ยอุ้ยปู่ชาติไปไหนเนี่ยปู่ชาติไปไหนดูสิ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ เช้านี้เริ่มงานเห็นทีมช่างมาเจาะ เสาเข็มนะฮะ เมื่อกี้ก็เข้าไปดูอยู่ ลึกมากเลย เอฟ ซี เนี่ยฮะ โอ้ ลึกมากเลย เพราะประมาณ กี่เมตรเนี่ย ลุง
เมตรห้าสิบครับ
เมตรห้าสิบเสาอันนี้ก็สูงอยู่ อ๋อ ที่ช่างจะวัดให้ดูนะฮะ
เนี่ยประมาณเมตร
อ๋อประมาณเมตรเออ
เมตรกว่าเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบครับ
ได้อยู่ เมตรห้าสิบนี่ต้องมาถามพระเอกของเรา เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่
ไม่เหนื่อยเหรอ วันนี้ช่วงนี้ปิดเทอมไม่ใช่เหรอ ไม่อยู่บ้านเล่นเกมอ่ะ
ไม่
ไม่เล่นเกมเล่นเกมไหม
เล่นเล่นบ้างไม่เล่นบ้างครับ
ไม่เล่น อ๋อเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง เป็นไงมา ขับแบ็คโฮนี่นานหรือยัง
นานครับ
เหรอกี่ปี
ก็
กี่ปีประมาณ
สองสามสองสามเดือนได้อยู่ครับ
อ๋อสองสามเดือน ขับคล่องมากเลยอ่ะ ใครสอนให้
ปู่เฒ่าครับ
ฮะ
ปู่เฒ่าครับ
ปู่เฒ่าอ๋อ เอ่อปู่เฒ่าที่เป็นหัวหน้าช่างใช่ไหมครับผม อ๋อปู่เฒ่าปู่เฒ่าสอนให้สอนนานสอนนานไหม
ไม่นานครับ
ไม่นาน อ๋อสอนกี่วัน
ปลูกผักหลักจำ
ครึ่งวันครับ
ครึ่งวันเป็นแล้ว โอ้ ครึ่งวันเป็นแล้วเก่งจังเลยเนี่ย โอ้สนุกไหม สนุก ขับอะไรเป็นบ้างแมคโครเนี่ยรถอะไรบ้าง
ได้แต่แมคโคร
แมคโครขุดตักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
อืม ถ้าเด็กคนอื่นเขาก็นั่งนอนเล่นเกมที่บ้านแล้ว นี่ไม่เหนื่อยบ่
ไม่มี
อืมอยากมาช่วย อ่าปู อืม อันนี้คือท่ออะไรครับ
ท่อฝังเทปูนครับ
ฝังเทปูน
ชื่อตูมตามครับ
ชื่อตูมตามนะครับโอเค เอฟ ซี น่าจะเห็นในคลิปย่านกบ่อยๆนะฮะเนี่ยตัวจริงเสียงจริง ถามว่าเล่นเกมไหม
ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร
ธงชัย ฉ่ำไกล
ไกล
ฉ่ำไกล อยู่ปไหนแล้วลูก
อยู่ ม.หนึ่งครับ
มหนึ่งแล้วโตแล้วอืม โอเคเดี๋ยวก็จะเห็นบ่อยๆนะครับ
ร้อนร้อนร้อน พี่เดินไปไหนมาครับผม อันแน่ อัน อันแน่
ง่วงแล้วมั้งเนี่ย
เกี่ยวง่วงอะ หรือว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่
<laughs> เดี๋ยวไปอาบน้ำไปเดินเล่นตรงนี้ ให้เปียกๆแล้วก็อาบร้อน นี่ก็เย็นสุดของวันแล้วนะคะ ดึกกว่านี้ก็เดินไม่ได้เลยอะ ตื่นเต้น
ขอพ่อปู่ ให้ มีคนมา ขอมาอยู่ด้วยเด้อ ด้านหน้า ทำเลดีนะฮะทำเลดีด้านหน้า ค้าขายได้ พ่อปู่บริวารเยอะเลยทั้งเป็ดทั้งกบทั้งห่าน เนาะ